โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกครั้ง หลังจากที่ผมห่างหายกันไปเป็นเดือนกันเลยทีเดียวครับ <laughs> มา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 เดี๋ยววันนี้เรามาต่อ ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกันเนี่ย ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วทุกคน มานั่นแหละประเด็นนะผมต้องไปย้อนดูคลิปเก่าแล้วมั้งเนี่ยถ้าจะกลับบ้าน เออเขาลูกนู้นไหมอ่ะมันน่าจะเป็นทางโตเอ๊ะเดี๋ยวนะจะโอ้โหจะมืดอีกแล้วเหรอ แล้วตอนนี้ผมก็หิวมากด้วยอ่ะอืมเราเจอเป้าหมายแล้วมันนี่อือทีเดียวเลย แล้วก็มีตรงไหนอีกอุ้ยน้องหมานี่ก็ตามเราตลอดเลยเนาะเอ้ยมีน้องวัวด้วยเอ้ยโอ้ยนี่โอเคเรียบร้อย แล้วก็โอ้ยแถวนี้หินเยอะแยะจะตายนี่มีถ่านด้วย อ๋อใช่นี่ผมลงอ่าน่าจะเป็น resource pack เพื่อให้เราเห็นแร่ง่ายเวลาผมมองแล้วก็นี่ใส่เอฟเฟกต์ท็อตด้วยนี่ให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยนะมันจะได้เออดูมีอะไรมากขึ้นนะนะแหมแถมกินทรัพยากรเพิ่มด้วยนะ <laughs> มาอุ้ยเจ็บแม่เดี๋ยวนะอ๋อตอนนี้เรามีถ่านในตัวกันโอ้โหก็เยอะนะเดี๋ยวนะลืมไปโอ้โอ้ทุกคนผมไม่มีไม้อะเรามีโต๊ะ craft อยู่ไหมจำได้ว่าผมเคย craft โต๊ะ craft ปะจำไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้เล่นเป็นเดือนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเคยทำโต๊ะ craft เปล่าวะ <laughs> นั่นสิประเด็น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอย่าบอกนะว่าเราไม่ได้ทำอ่ะ ขอเช็คของในตัวก่อนนะ เออมันมันไม่มีไม้นะสิประเด็น ไม่เอ๊ะงั้นเรานอนกันก่อนดีกว่าเนาะอืมคอฟี่คอฟี่เอออ่ะเช้าแล้วแล้วก็ทุบเตียงออกโอเคไปกันต่อ เอ๊ะทางขึ้นอยู่ไหนวะ โอ้โหขี้หลงขี้ลืมจังเลยแล้วเราเนี่ย เออเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อใช่ใช่ใช่มันเป็นอยู่ในซอกเล็กๆ เนี่ยชอบลืมอ่ะว่าผมขยายทางหน่อยดีกว่าให้มันแบบเออรู้ว่าให้มันเป็นทางขึ้นอ่ะ มันชอบหลงชอบลืมไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นซอกเล็กไง เดี๋ยวทำใหม่ทำใหม่ก่อนขอเวลาทำแป๊บนึง อ่ะประมาณนี้น่าจะได้อยู่ เปลี่ยนให้มันเป็นแบบอ่า cobblestone เพราะมันจะได้ดูเด่นๆ เออเราจะได้รู้ว่าเออเฮ้ยอันนี้ทางขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเด่นอ่ะไอ้น้องหมาออกก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนลูกโอเค นี่เออให้มันเด่นๆแล้วก็ปักทอไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เออจะได้ดูเด่นว่านี่คือทางขึ้นนะ จะได้ไม่หลงอีกแม่ขี้หลงขี้ลืมซะด้วย ไปเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เออโอเคกะจะไปหาไม้นี่อยู่หน้าถ้ำเลยเลยแม่ เดี๋ยวเช็คก่อนโอ้โหนี่กะจะไม่พกอะไรมาเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> บ่นตัวเองแล้วล่าสุด โอ้โห ไม่พกอะไรมาเลย ไปขุดกันโอเค มาขุดกันเสร็จแล้ว แล้วก็มาเอามาค้าเป็น นี่ oak plank หรือไม้ plank อะไรปึ๊บขับตัวครับให้เรียบร้อยก่อน ไปแล้วเราก็กลับลงไปในถ้ำกันก่อน เพื่อที่จะไป เออโอ้ยเจ็บอยู่นั่นแหละ อาหารก็หิว เลือดก็ลด ตุยแน่ๆ เอ๊ะ ตรงนี้โอเค แถวนี้ monster คงไม่เกิดหรอกเนาะ ไปกันต่อ มีตรงไหนอีกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเช็คก่อน ไม่น่ามีเนาะ อืม เอาวางโต๊ะข้าวไว้ไหนดี นี่เลย <laughs> ไม่รู้จะวางไว้ไหน เอ๊ะ ทุก ทุกคนได้ยินเสียง skeleton ปะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ยินกันหรือเปล่านะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมจะทำอะไรวะ อ๋อ furnace furnace แหม เอา stick มาทำ เอ๊ะ เอ๊ะ ผม ผมได้ยินเสียงอะทุกคน เอ๊ะ อยู่ไหนอะ แถวเนี้ย เอ๊ะ แถวไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อ ข้างล่างมีถ้ำอีกมั้ง น่าจะข้างล่างมีถ้ำอีกแล้วเสียงมันขึ้นมาข้างบน โอ้โห เพราะผมรู้สึกว่าเสียงมันน่าจะอยู่ข้างล่าง หูฟังมันเป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง <laughs> มันได้ยินรอบหัวเลยเนี่ย <laughs> โอเค มา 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 แหม ทะเลทลายไปทั่วเลยตอนนี้ ปึ๊บครับ furnace ก่อน เพราะตอนนี้ผมหลอนเสียง skeleton หมดแล้วเนี่ย แม่ ว้าย เงียบสักทีเว้ย <laughs> ร้อนหมดแล้ว นี่ เอาถ่านมาแล้วก็เผาเนื้อกันก่อน จะได้มีอาหารกินกัน ว่าข้างล่างนี้มันต้องมีแน่เลยถ้ำ ขุดดูไหม ขุดดูไหมทุกคน อืม อ่า ขุดดูสักนิดนึง แต่ระวังร่วงนะ โดน skeleton ยิงตูดอีก เนี่ย มันได้ยินแถวเนี้ย ว่าต้องมีอีกแน่เลยอ่ะ อาจจะมีอยู่ เนี่ย เนี่ย ใต้เนี้ย ใต้เนี้ย เนี่ย แสงอยู่ใกล้แล้ว เอ้ย มีเหล็กด้วยอ่ะ ใช่ แน่นอน ถ้ามีเหล็กงี้แน่นอนเลย ข้างล่างนี่มีถ้ำ จริงไหม ไม่ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย บั๊กเหรอ โอเค ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ลืบ เดี๋ยว ขอขุดเหล็กก่อน ป๊ามีเหล็กด้วยแถวนี้ มี เอ้ยเอ้ย ดีอยู่นะ เนี่ย เนี่ย ได้ยินเสียงแถวเนี้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ๋อ ยังมีถ้ำอยู่ฝั่งนี้ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค อ่า อ่า ขุดไปให้เจอเลย ขุดไปให้เจอเลย ผมจะโดนไหมเนี่ย อึ๊บ โอเค ยังรอด เอ้ย <laughs> มีไหม ตรงนี้ เนี่ย ได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย มันอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย ตกใจ โอ้ โอ้ย น้องมา ตกใจ โอ้โห อยู่ตรงหน้าเลย อึ๊บ ได้เท่าไหร่แล้ว อ้าว เสร็จพอดีเลย อ่า งั้นเอาไก่ต่อ เอาไป แล้วก็กินก่อน หิวแล้ว อ่ะ เรียบร้อย อืม ไปทางไหนกันต่อดี ตอนนี้เดี๋ยวขอทำอาหารแป๊บหนึ่ง เอ่อ โอเค ได้มาหนึ่ง ข้างบนมีอีกไหมอ่ะ ขอไปฆ่าเพิ่มก่อนนะ โอเคทุกคน นี่ผมก็มาหาได้สักหน่อยแล้วล่ะ มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ อุ้ย เจ็ด อุ้ย ก็โอเคนะ ไป เอาไปเผาก่อน รีบวิ่งลงไปเผาก่อน เอ่อ ถ่าน ถ่านเดี๋ยวค่อยมาขุดตรงนี้ ปล่อยไว้งั้นก่อน เพราะตอนนี้ถ่านเรา โอ้โห เยอะ เยอะอยู่ พอใช้งานอยู่ มา อ้าว พอดีเลย เผาเสร็จพอดี สงสัย เอ้ย ไฟไม่หมดแฮะ ปึ๊บ แล้วก็ อ่ะ เผาต่อ อุ้ย แต่เหล็กตอนนี้คือเราได้มาสี่สิบสามเลยเหรอ เฮ้ย แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้สร้างชุดเกราะเลยเนาะ จะได้ลงกันลึกๆได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องมากลัวมอนตรง monster เนาะ อึ๊บ อ่ะ แล้วเอาถ่านมา เอาท็อตเพิ่มหน่อยจ้า เอาท็อตเพิ่มหน่อย สี่สิบสี่เหรอ ได้อยู่ แล้วตรงนี้เรา เราก็ลงกันไปแล้วล่ะ อ๋อ อ๋อ ใช่ ผมรู้แล้วทำไมผมได้ลงต่อ ผมต้องไปบู๊กับน้องเขียวอะทุกคน โอ้โหย เฮ้ยแต่มันมีมีมีเหล็กเยอะอยู่นะตรงเนี้ยแต่โอ้โอ้ย เดี๋ยว Enderman Enderman อีกแล้วเหรอ ผมจะมีแบบแอบมาสำรวจนิดนึงเลยเนี่ย อืมมีอีกก็เปล่าวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้ my god ทุกคน ผมจะโดนเล่นไหมเนี่ย โอ้ย ไม่น่าเอาหูฟังนี้มาใส่เลยอะ โอ้ยหลอนหูอ่ะ โอ้ยตายแล้วหลอนหูช่วยด้วย เฮ้ย ต้องเคี้ยวอย่า อย่าเห็นฉัน อย่าเออไปนู่นไปนู่นไปนู่นเออดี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 ลูก โอ้ยน้องเขียวมาเห็นผมแล้วตัวหนึ่ง ช่วยด้วยช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ช่วยด้วยเดี๋ยวรีบขึ้นก่อนรีบขึ้นก่อน เดี๋ยวเฮ้ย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 ไปไปเลย เฮ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิดเออไป เอออือหือโดนนิดนึงเลย โอ้ยเสียดายเหล็กอ่ะ โอ้ยหิวอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวมีแอปเปิลอยู่กินแอปเปิลก็ได้ งับโอเคใช้กินแอปเปิลเอา โอ้ยผมไม่ค่อยถนัดบู๊ด้วยสิประเด็น My God อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวขอปักท็อตก่อนนะ อึบ อึบโอเคโอเค เฮ้ยมี lapis lazuli ป้าผู้ชื่อเต็มด้วย <laughs> เฮ้ยมี lapis อยู่เฮ้ยนานๆเจอทีเนี่ย lapis อะ ผมเล่นมาเจอไม่กี่ครั้งเองนะ โอ้ยแล้วมีอยู่บล็อกเดียวด้วยใช่ไหมเนี่ย เออเอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อลืมไปถ้าเรากด shift ไว้ผมไม่ต้องกดค้างก็ได้นี่หว่าใช่ไหมใช่อ้าวเพิ่งรู้ <laughs> ทุกทีชอบกดค้างตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนอู้ยขุดก่อนขุดก่อน จะได้ปลอดภัยจ้า อึบเอออ่ะแล้วก็มาทางนี้อึบเรียบร้อย มาอ่ะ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 ทางนี้ทางนี้เออ ไหนดูสิมีอะไรอีกเปล่ากดทางนี้ปุ๊บ อุ้ยมันมืดจังอ่ะ น่ากลัว อู้ อู้เหล็กเหล็กทั้งนั้นเลย ขุมทรัพย์แร่เหล็ก อ่ะปักท็อตตรงนี้จะได้รู้ว่าเออเรามาแล้วนะ อุ้ยเหล็ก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 ฉันชอบเหล็กโอเคเสร็จเรียบร้อย ไปกันต่อเลย โอ้ยข้างล่างผมไม่กล้าลงอ่ะเดี๋ยวกลัว creeper ระเบิดตัวแตก เดี๋ยวเราค่อยๆไปกันค่อยๆไปกัน โอ้ my god เอ่อเอ้ยตรงนั้นก็มีแร่เหล็กนี่ว่ะ อ่าไปเอาดีไหม เอออ่าไปเอาสักนิดนึง อ่าไปไปไปเอาก่อนไปเอาก่อน ไหนๆก็เห็นอยู่นั่นตรงนี้ละเดี๋ยวนะ อืบโอเค อะไร ไปเลย มาคลิปว้ายโอ้อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โห บักคีบนี่มันระเบิดไม่สนลูกใครเลย โอ้โห ระเบิดหมดไม่สนลูกใคร เดี๋ยวนะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้นี่แหละมันจะมีอยู่สองวิธีในการฆ่า creeper หนึ่ง คือสู้มัน สอง ล่อให้มันระเบิด <laughs> ได้เหมือนกันนะ แต่เราต้องหลบให้ทันนะ ไม่งั้นก็โดน damage แต่โดนน้อย ถ้าหลบดีๆหน่อย แต่ถ้าหลบไม่ดีก็อาจจะโดนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไปขึ้นไปก่อน อึบ มา เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันว่าได้ผลตอบแทนกันเท่าไหร่เอ่ย น่าจะไม่เยอะ <laughs> คลิปนี้ผมได้ทำยาวด้วยไง อ้าวโอเค ได้เนื้อมานะ อ่ะ เผาอีกหนึ่ง อุ้ย ได้สามสิบสี่ ก็ไม่น้อยนะ ได้หนึ่ง stack กว่าแล้วเนี่ยเหล็ก ใช้ได้ใช้ได้เลยอะ โอเคครับทุกคน งั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I was just with friends. Whatever happened to that? I don't care if you're a man. You gon' love me to the end. You can call you.